สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ ย้อนไปเมื่อเก้าปีก่อนนะครับเป็นเรื่องราวของคุณอ้อยนะครับ คุณอ้อยเองเนี่ยทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งก็เป็น พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนทั่วไปกับการที่ทำงานแล้วก็ณตอนนั้นนะคุณอ้อยเองเนี่ยก็ได้ไป คบกับผู้ชายท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าคุณนนท์นะครับ นนท์เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันหลังจากที่พูดคุยนะครับแล้วก็เริ่มจะถูกคอกันอะไรกันนะครับก็ตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกันณขณะนั้นนะครับ หลังจากที่คบหากับนนท์มาเรื่อยๆเนี่ย ตอนนั้นน่ะความรักเนี่ยมันมันดีมากนะครับ เนื่องจากเป็นความรักที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อนาคตเนี่ยมันดีแน่ๆเพราะว่าสองคนเนี่ยตั้งใจกันทำมาหากินนะครับแล้วก็ไม่มีการที่จะ ล่วงล้ำซึ่งกันและกันนะตอนนั้นนะครับ ตัวของนนท์เองก็ให้เกียรตินะกับตัวของอ้อยนะครับ คบกันนะเป็นแฟนกันจับมือกันไปดูหนังด้วยกันแต่ไม่เคย นอนด้วยกัน นะครับ แล้วคุณนนท์ก็บอกว่าให้เกียรติอ้อย เดี๋ยววันนั้นที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมด้วยกันทั้งคู่เนี่ย เราจะแต่งงานกัน นะครับซึ่งอ้อยเนี่ยด้วยความที่ตัวเองนะฮะตอนนั้นก็อายุสามสิบแล้วนะครับเรื่องประสบการณ์ของการมีแฟนเนี่ยมันก็เคยมีนะครับ ตอนที่เขามีแฟนสมัยวัยรุ่นนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาที่คบกันได้สักเดือนสองเดือนเนี่ย ก็เป็นธรรมดาผู้ชายนะครับก็อยากจะมีอะไรด้วย ซึ่งอ้อยเองก็เผลอตัวเผลอใจไปและทุกๆครั้งที่ ปล่อยตัวปล่อยใจไป ใหม่ๆก็ดีรู้สึกดีนะครับพอมีอะไรกันได้แล้วเนี่ย เริ่มจะเปลี่ยนไป แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกราย กับคนที่เข้ามาหาอ้อย แต่คนชื่อนนท์เนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้น นะครับไม่เคยชิงสุกก่อนหาม ไม่เคยพาไปห้องตัวเองไม่เคยพาไปไหนอะไรเงี้ย ทำให้อ้อยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ ดีจังเลย อยากคบผู้ชายคนนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็น สามีเราแล้วก็จะเป็นพ่อของลูกเราในอนาคตนะครับ หลังจากนั้นก็คบกันมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับ ก็เห็นดีเห็นงามด้วยกันทั้งคู่กับการที่จะผูกข้อไม้ข้อมือกันณตอนนั้นก็คิดว่าเออ ไหนๆแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือกันก่อนถ้าเกิดว่ามีตังค์นะครับเราก็จะไปจัดงานแต่งงานกันอีกทีหนึ่งนะณขณะนั้นก็ ไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน อ่านะครับผูกข้อไม้ข้อมือกันเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันนะครับ ผ่านระยะเวลาไปสัก สามสี่ เดือนปรากฏว่าคุณอ้อยเนี่ยเขาท้อง นะครับเขาท้อง พอท้องแล้วก็คุณนนท์เองก็ดูแลนะครับเเป็นอย่างดีนะครับณขณะนั้นนะครับการที่ตัวของอ้อยเนี่ยท้องเนี่ยครับ ทำให้คุณนนท์เนี่ยใส่ใจมากขึ้น นะครับ ก่อนหน้านั้นคบกันเนี่ยก็ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับพาไปโน่นไปนี่แต่พอรู้ว่าท้องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย สามีเรารักเรามากกว่าเดิมอีกนะฮะก็รู้สึกดีพาไปเที่ยวโฮงเที่ยวห้างนะครับ ระหว่างนั้นที่ไปเนี่ย ตัวของอ้อยเองเนี่ยที่ไปเที่ยวกับนนท์เนี่ย ไปสะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ร้านอาหารแล้วก็มองมาทาง อ้อยกับนนท์นะครับ แต่ในณขณะนั้นที่มองมาเนี่ย มันเป็นการมองมาที่อ้อย เพราะว่านั่งหันหน้าไปหากัน ส่วนนนท์เองเนี่ยก็นั่งหันหันหน้าให้อ้อยนะครับ ซึ่งหมายความว่าหันหลังให้กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะนั่งอยู่อีกร้านหนึ่ง และทุกครั้งที่มองไปที่ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็จะสบตามานะครับ สบตาสักหนึ่งวิสองวิแล้วเขาก็จะหันหน้าไปที่อื่น แล้วเมื่อหันหน้าไปอีกครั้งหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็มองมาอีกแล้ว นะครับ อ้อยก็รู้สึกแปลกๆแต่ก็ช่างมันเถอะนะความสุขตรงนั้นน่ะมันมันมีมากกว่ากับการที่เราท้อง อ่ะสามีอยากไปกินอะไรก็พาไปณตอนนั้นก็ท้องได้ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ก็พาไปก็กลับมา ผ่านไปหนึ่งสองสัปดาห์เนี่ย อ้อยก็อยากดูหนัง อ่าด้วยความที่ท้องใหญ่รู้สึกว่าอยากดูหนังเรื่องนี้ชอบจังเลยอ่ะ นะครับ ก็ไปที่ห้างสรรพสินค้านี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปดูหนังกันนะฮะ พอเข้าไปในโรงหนังณตอนนั้นนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย เข้าไปนั่งแล้วก็ดูหนังเรื่องนี้ แต่มันมีความรู้สึกว่าทางด้านขวาของตัวเองเนี่ย มันเหมือนมีคนมอง นะฮะ อ้อยก็เลยมองไปทางด้านขวา ก่อนหน้านั้นที่เข้ามาเนี่ยมันไม่มีใครนั่งเลยนะ แต่พอเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยมันเหมือนมีคนเนี่ยมานั่งด้วยแต่ห่างไปสัก สามสี่ โต๊ะ ณวันนั้นหนังเรื่องนี้นะครับมันเป็นหนังรอบดึก นะฮะ แล้วก็คนเนี่ยก็น้อย ทำให้ ที่เนี่ยมันก็มีนั่งติดกันมั่งว่างมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เห็นผู้หญิงคนนี้มานั่ง แต่ผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้ดูหนัง แต่มองมาที่อ้อย นะครับ พอมองมาที่อ้อยพออ้อยหันไปมองเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็หันหน้าไปดูหนังเหมือนเดิม แล้วอ้อยก็จำได้ว่าผู้หญิงคนนี้มันคลับคล้ายคลับคา จนนึกได้ว่าอ๋อ ผู้หญิงคนนี้ที่มองเราในวันนั้นนี่ ตอนที่มานั่งกินข้าว ก็รู้สึกไม่ค่อยดีละนะครับณตอนนั้นนะรู้สึกไม่ค่อยดีว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ หรือมันจะบังเอิญเออเราก็ไม่อยากบอกสามีเดี๋ยวสามีจะคิดมากนะครับ หลังจากนั้นก็ดูหนังจนจบแล้วก็หันหน้ามาอีกทีผู้หญิงคนนี้หายไปแล้วนะครับ หลังจากวันนั้นมาก็ผ่านเหตุการณ์นี้ไปนะครับถึงเวลาที่จะไปตรวจครรภ์นะไปตรวจครรภ์นะครับก็ฝากท้องไว้นะฮะหมอจะนัดไปดูไปตรวจไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูไปตรวจอัลตราซาวด์ดู ปรากฏว่าเด็กคนนี้นะครับก็อัลตราซาวด์ดูเป็นผู้ชาย อ่าสองคนผัวเมียหูดีใจใหญ่เลยเพราะว่าคุณนนท์เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากได้เด็กผู้ชายอ่านะครับ ส่วนอ้อยเนี่ยก็บอกว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะอัลตราซาวด์เพศเนี่ยดูเห็นเลยว่าเป็นผู้ชายนะครับ หลังจากนั้นมาก็ เดินขึ้นมาขึ้นรถนะครับ มองไปทางด้านซ้าย เห็นรถเนี่ยจอดอยู่คันหนึ่งแล้วก็เอากระจกลง นะครับ ใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ ที่เจอกันในโรงหนังเนี่ย มันอยู่ในรถคันนี้ แล้วก็มองตาเขม็งมาที่อ้อย แล้วก็กระจกมันค่อยๆขึ้นไปปึ๊บ นะครับ แล้วสามีของอ้อยเนี่ยก็พาอ้อยขับผ่านรถคันนี้ ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ในรถ แล้วก็มองจ้องตาเขม็งเลย ด้วยอ้อยเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ในรถ แล้วก็จ้องจนสุดทางเลย อ้อยก็ตัดสินใจบอกกับสามีว่า พี่ หนูมีความรู้สึกว่า มีคนน่ะจ้องเราอยู่นะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะหนูไม่รู้ว่าใครแต่หนูเจอเขาเนี่ย รอบเนี้ยรอบที่สามแล้ว รอบแรกรอบสองมันอาจจะบังเอิญ แต่รอบเนี้ยหนูเหมือนว่าเขาจงใจมาดูเรานะ นนท์ก็บอกว่าคิดมากหรือเปล่า คนมันก็มีทั่วไปมันอาจจะเจอกันได้คิดมากคิดมากไปไปไปกลับกลับบ้านกลับบ้านนะครับ หลังจากนั้นมาก็กลับไปที่บ้านนะเป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งก็มีประตูรั้วมีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นอนหลับไปนะครับนอนหลับไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าคิดเนี่ยถึงใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ แล้วรู้สึกว่ามันนอนกระสับกระส่ายจนฝันฮะ ฝันเห็นเป็นภาพว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ มายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน แล้ว แล้วก็เหมือนว่าทำท่าเหมือนจะอาฆาต สะดุดอีกไหมฮะ โอเคไหมฮะขอขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันนี้เน็ตรวนมากเลยนะครับ ก็ชี้หน้ามาที่อ้อยแล้วอ้อยก็ยืนอยู่แล้วก็รู้สึกตกใจอ้อยก็เลยเอ่ยปากว่า คุณเป็นใคร ทำไมถึงมา มองเราทำไมถึงตามเรา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หลบหน้าแล้วก็เดินหนีไป นะฮะ หลังจากนั้นมาอ้อยก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มาในฝันเลยนะหรือเราจะคิดมากนะครับ ก็รู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีกับกับสิ่งสิ่งนี้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็พยายามอธิบายเล่าให้สามีฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สามีก็พูดเหมือนเดิมว่าเฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้น้อง เรานี่จะเจอใครแล้วก็เก็บมาฝันหรือเปล่ามันก็เลยเป็นแบบนี้ เราคิดมากไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก นะครับ หลังจากนั้นมาก็ผ่านระยะเวลาไป จนท้องเนี่ยมันได้เจ็ดเดือนนะฮะเขาก็พาไปหาหมอไปอะไรนี่ครับ แล้วมันก็เป็นอีกครั้งที่อ้อย เห็นผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว แต่ครั้งเนี้ยในระหว่างที่นั่งรอจะไปตรวจครรภ์ในห้องตรวจ ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ไกลๆเลย แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยืนเฉยๆจ้องตาเขม็ง และสักพักหนึ่งฮะตัวอ้อยเองก็สะกิดให้สามีดูว่านนท์ ดูสิ ผู้หญิงคนนี้ มามองเราอีกแล้ว นนท์ก็มองไปปรากฏว่าไม่เห็นนะ นนท์ก็บอกว่าอ้อย อ้อยต้องต้องพักผ่อนเยอะๆนะ รู้สึกว่าอ้อยมีอาการแปลกไปจริงๆเราไม่เห็นว่ามีผู้หญิงคนไหนเลยอ่ะแต่ทำไมอ้อยถึงมองว่ามีคนมายืนมอง พี่พี่จะบ้าเหรอ เนี่ยเขายังยืนมองอยู่เลย นนท์ก็บอกว่าไม่เห็นจริงๆอ้อยคือใครล่ะนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าห้องตรวจอะไรไปนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยกลับบ้าน เจ็ดเดือนเนี่ย ไปทำงานไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาการมันเริ่มจะ แพ้ท้องหนักนะมีอาการนั่นการนี่นะครับ จนสามีเองเนี่ยก็ไปทำงาน อ้อยเองก็พักอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เปิดทีวีดูแล้วก็นอนบนโซฟาด้วยอาการที่ท้องนะ ก็นั่งกินโน่นกินนี่ไปแล้วก็นอน หลับไป พอหลับไปแล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เย็นที่ท้อง นะครับ แล้วตัวเองก็สลึมสลือว่าทำไมมันเย็นขึ้นเรื่อยๆก็ลืมตามา สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงคนนี้ กำลังลูบท้องอยู่ ในขณะนั้นกำลังจะตะโกนว่า มาลูบท้องทำไมเป็นใครเข้ามาในบ้านได้ไง ผู้หญิงคนนี้นะฮะเอามือสองมือประสานกัน แล้วก็กดไปที่ท้องนะครับผู้หญิงนอนตะแคงนะเพราะว่าคนท้องเขานอนตะแคง กดไปที่ท้อง ปึ๊กเดียวฮะ เขามีความรู้สึกได้เลยว่าเขาแบบ เลือดไหลอะ มันมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเย็นที่ขา เย็นที่อวัยวะเพศเย็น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  แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเอง ท้องไม่ได้หนักเหมือนเดิมอะนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ลุกไม่ได้มันชาไปทั้งตัว แล้วภาพภาพนั้นน่ะมันค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับรอยยิ้ม ที่มันยิ้มอ่ะเหมือนการเยาะเย้ยอ่ะ นะครับ สักพักมือเขาก็ควานไปแต่ขาช่วงล่างเนี่ยมันชาไปแล้ว นะฮะควานควานควานไปจับโทรศัพท์ได้ก็รีบโทรหาสามี จะด้วยอะไรก็ไม่รู้โทรแล้วไม่รับฮะ สามีเนี่ยติดภารกิจอะไรต่างๆนะฮะ ก็พยายามประคองตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะ ยืนให้ได้ นะครับแล้วก็จะ พยายามจะประคองตัวเองตัดสินใจว่า ลุก ในขณะที่ลุกฮะ ตัวเขาเองก็บอกว่าเหมือนขาเขาเนี่ย มันถ่างออก นะครับมันถ่างออกแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรค้ำๆอยู่ แล้วเขาพยายามลูบไปที่ท้องเขาบอกว่า ก่อนหน้านั้นนะคนท้องจะมีความรู้สึกว่าอ่ะลูกเราอยู่ตรงนี้นะอ่ะเนี่ยจะดิ้นตรงนี้บริเวณตรงนี้อ่ะตรงนี้น่าจะเป็นขาตรงนี้น่าจะเป็นแขนกำลังดิ้นอยู่อะไรนั่นนะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าไอ้ตรงส่วนนั้นน่ะมันโล่งไปเลย นะครับมันโล่งไปเลย แล้วก็เหลือบตาไปมองที่พื้นปรากฏว่าเลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นเลย ตัดสินใจโทรไปที่รถโรงพยาบาล นะฮะโทรไปก็แจ้งว่าเอออยู่ตรงนี้ตรงนี้ สักพักรถโรงพยาบาลก็มาถึงสามีก็โทรกลับมานะครับว่าเป็นอะไรครับก็ปรากฏว่า เข้าห้อง ไอ ซี ยู ฮะ พอเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ทุกคนก็ใจจดใจจ่อพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็มาเนื่องจากว่าลูกอะฮะ กำลังจะมีหลาน นะฮะ แต่มาเกิดสภาวะอะไรที่มันตกเลือดแบบนี้มันเกิดจากอะไรทั้งที่นอนอยู่ นะฮะ เข้าห้อง ไอ ซี ยู ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในระหว่างที่เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะครับเขาก็ได้รับข่าวร้าย คุณหมอก็มาบอกคุณนนท์ว่า ตอนนี้เกิดสภาวะตกเลือด จะด้วยอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่สำคัญเนี่ย มันน่าจะเกิดจากความรุนแรง ไม่รู้ว่าไปตกบันไดมา หรือตกจากโซฟาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้เด็กเนี่ย เสียชีวิตคาท้องเลย และสิ่งที่สำคัญก็คือเด็กคนนี้มันเหมือนจะหลุดออกมาแล้วแต่มันไม่หลุดอะฮะ แล้วก็เสียเลือดมาก ทำให้เด็กไม่อยู่แล้วคุณพ่อคุณนนท์เนี่ยเข่าทรุดแล้วก็นั่งลงเลย นะครับเข่าทรุดแล้วก็นั่งลงแล้วก็ร้องไห้ นะครับ จนพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็มาดูบอกว่าไม่ต้องเสียใจนะนนท์ แต่ยังไงก็มีคนใหม่ แต่ชีวิตของภรรยาเนี่ยยังอยู่นะ ก็ทำใจกันช่วยกันปลอบใจกันคุณแม่ของคุณนนท์ก็มาปลอบใจคุณนนท์เนี่ยร้องไห้เสียใจมาก นะครับ และสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณนนท์หลังจากเสียใจไปแล้วเนี่ย ก็เงยหน้ามา เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมายืนต่อหน้า แล้วคุณนนท์ก็ตกใจจากอาการเสียใจ เพราะคนที่มายืน คือแพรว แพรวคือ แฟนเก่าของนนท์ แล้วแพรว เคยตกเลือดเสียชีวิต แล้วแพรวคนนี้ก็คือความหวังของคุณนนท์ว่า ถ้าวันหนึ่ง นะครับ เรามีครอบครัวเราจะมีลูกด้วยกัน แต่ณตอนนั้นนนท์ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ แพรวเนี่ยท้อง นะครับแพรวท้องและตอนนั้นนะติดเพื่อนมาก แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็กลับเช้าบ้างกลับอะไรบ้างนะครับ ภรรยาก็เสียใจ เกิดการทะเลาะกัน แล้วภรรยาก็บอกว่า อยากมีลูกไม่ใช่เหรอ แล้วกูก็มีลูกให้มึงแล้วกูตั้งท้องอยู่ทำไมไม่สนใจเลย นะครับ แล้วเกิดการทะเลาะกันเถียงกันอะไรกันนะครับ เกิดการท้าทายกัน แพรวนะครับ เหมือน กับการที่แบบ ถ้าแน่จริงก็โดดลงมาสิอะไรประมาณนี้นะครับ ในสวะสภาวะที่ท้องอะฮะ ผู้หญิงเนี่ยมันจิตตกอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับ แล้วสามีก็ เหมือนติดเพื่อน กลับบ้านเช้าโน่นนี่นั่นโทรศัพท์ไปก็ไม่รับอะไรต่างๆเนี่ย แพรวตัดสินใจ โดดลงมา แล้วก็เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับนนท์ สามปีเต็มๆหลังจากนั้นนนท์ก็เสียใจกับสิ่งสิ่งนี้ที่แพรว ทำแบบนี้ แล้วนนท์ก็ปรับตัวเองใหม่หมดเลย กลายเป็นคนที่ไม่เที่ยวไม่กินไม่ดื่มทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็สายไปแล้วกับการที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เสียสละเพื่อจะตั้งท้องให้เรา แต่เรากลับไม่สนใจเขาทำให้เขา คิดสั้น นะครับด้วยสภาวะตรงนั้นนะฮะมันไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูแล แพรวตัดสินใจโดดลงมา แล้ววันนั้นเป็นวันที่นนท์รู้เลยว่า ลูกในท้องที่เป็นแบบนี้ แล้วก็อ้อยที่เห็น ทุกๆครั้งแล้วเราก็ไม่เคยสนใจกับสิ่งที่อ้อยเห็น น่าจะเป็นแพรว แล้ววันนั้นแพรวก็ยืนหัวเราะ กับสิ่งที่นนท์นั่งลงแล้วก็ร้องไห้แบบนั้น แล้วก็มีคำพูดคำพูดหนึ่งว่า มึงรู้สึกยังไงล่ะ สิ่งที่กูเป็นก็รู้สึกเหมือนมึงเลย แล้วภาพภาพนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป นนท์ร้องไห้หนักกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปดูอ้อย อ้อยก็มีอาการแบบนั้นจริงๆนะครับก็คือแบบเสียลูกไปแล้วแล้วก็รู้สึกซึมเศร้าร้องไห้นะครับ แล้วก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็พูดกับอ้อยว่า สิ่งที่อ้อยเห็นเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไร อ้อยก็บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกนะที่นนท์ถามเรา เราก็จะเล่าให้ฟัง เพราะสิ่งที่อ้อยเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงลักษณะนี้ ตาโตๆคมๆผิวคล้ำๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอกหมดเลย แล้วผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนที่มากดท้องอ้อย แล้วก็ทำให้ลูกเราจากไปไงนนท์ นนท์ก็แบบ พี่ขอโทษนะอ้อย พี่ควรจะบอกอ้อย แต่พี่ก็คิดว่าเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา แต่สุดท้ายเขายังตามพี่อยู่ นนท์ก็สารภาพหมดเปลือกเลยกับสิ่งที่เคยกระทำมา อ้อยก็ร้องไห้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย สามีเราทำแบบนั้นได้ยังไง กับการที่ทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งไปหาความสุขส่วนตัวไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนติดเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่เคยมาดูแล ภรรยาตัวเองทั้งที่ตั้งท้องอยู่ แล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งคิดสั้น เพราะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวไม่มีใครสนใจ แล้วก็เป็นการที่ขัดใจกับพ่อแม่ ในการที่จะมาคบนนท์ด้วย เพราะตอนที่มาคบกับนนท์นนท์เล่าให้ฟังว่า พ่อแม่ของแพรวไม่เคยเห็นด้วยเลย เพราะนนท์เป็นเด็กที่เกเร เขาก็ไม่อยากให้ลูกสาวมาคบด้วย แต่เนื่องด้วยลูกสาวพลาดพลั้งท้องไปแล้ว มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น แล้วแพรวก็คิดในใจว่า เราคงจะกลับไปหาพ่อแม่ก็คงจะโดนซ้ำเติม สามีก็ไม่สนใจ ก็เลยโดดลงมา หลังจากนั้นมาสองคนผัวเมียฮะ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลก็ทำบุญชุดใหญ่เลย แต่แพรวก็ยังมาให้เห็นอยู่เป็นประจำ ทำยังไงก็ไม่หลุดไปจาก สิ่งที่อ้อยเห็น นนท์ก็เห็น อ้อยก็เห็น แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ ในระหว่างที่นอนร่วมกัน นนท์ก็จะมีความรู้สึกว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง มานอนด้วยอยู่ตลอด จนสองคนนี้หาทางออกไม่เจอ พากันเข้าวัด นะครับไปเจอพระอยู่รูปหนึ่ง พระรูปนี้ก็เลยพูดว่า สองคนสามคนที่มาอยู่เนี่ย ทำเวรทำกรรมร่วมกันมา เพราะฉะนั้น อโหสิซึ่งกันและกันเถอะ มันจะได้จบกันไป จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมาตามจองเวรกันแบบนี้ เราเป็นคนเราก็ทำบาปแล้ว เป็นผีก็ยังทำบาปอีก อาตมาจะให้เขาบวช ยอมไหมโยม อโหสิกรรมให้เขาได้ไหมโยม ส่วนโยมผู้หญิง จะให้เขาถือศีลให้เจ็ดวัน ยอมไหมโยม และสิ่งที่สองคนได้ยิน มันเป็นเสียงร้องไห้ที่ มันไม่ได้ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นมันร้องไห้โฮอะ ปนกับเสียงกรี๊ดที่ดังแล้วก็หาต้นเสียงไม่ได้ นะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงว่า ยอมค่ะพระคุณเจ้า พระอาจารย์ก็บอกว่าได้ยินแล้วใช่ไหมสองคนนี้ ทรมานกันมาเท่าไหร่แล้ว กว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ เขาเองก็อยากอโหสิให้เรา แต่เราก็ไม่เคยสำนึกในบาปกรรมนั้นจริงๆแล้วก็ไม่เคยสำนึก เขาก็เลยไม่เคยอโหสิให้เราไง วันนี้ตั้งอกตั้งใจสำนึกผิดสำนึกบาปที่เราทำนะ แม้มันจะไม่ได้เป็นการกระทำโดยตรง มันเป็นการกระทำโดยอ้อมก็จริง แต่สองชีวิตเลยนะที่จากไปเพราะโยม บวชได้ไหม นนท์ก็ตัดสินใจไม่ลังเลกับการบวชฮะ คุณนนท์กับคุณอ้อย ต่างคนนะฮะต่างบวชนะฮะ คุณนนท์บวชเป็นพระเจ็ดวันนะฮะคุณอ้อยก็ถือศีลให้เจ็ดวัน แล้วพระอาจารย์ก็พาเข้าโบสถ์สวดนะครับ ให้พระนนท์สวดแล้วก็แผ่ส่วนกุศลให้ทุกวัน นะครับ สุดท้าย ผู้หญิงที่ชื่อแพรว ก็ไม่มาให้เห็นอีกเลย แต่พระอาจารย์ก็บอกว่าการที่เขาไม่ได้มาให้เห็น ไม่ใช่ว่าเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ เขาก็ยังยึดติดกับตรงนั้น เพราะเขาฆ่าตัวตาย แต่การที่เราทำแบบนี้ถือว่าปลดพันธนาการต่อกัน ต่อไปรักเดียวใจเดียว มั่นคงต่อกัน แล้วก็ทำดีให้กัน ถ้าวันหนึ่งตายจากกันไป จะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่คุณอ้อยได้ประสบพบเจอ หลังจากนั้นมาได้ปีเดียว คุณอ้อยก็ท้องฮะ แล้วก็มีลูกสาว นะครับ ทุกวันนี้ลูกสาวก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็บอกว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่จะนะ มาเจอกับนนท์แล้วก็มาเจอกับนนท์ก็เกิดเหตุแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเขารู้สึกกลัวมาก นะครับ และทุกวันนี้ลูกสาวชื่ออะไรรู้ไหมฮะ ลูกสาวชื่อแพรวฮะ นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าอ่ะคุณแพรวกลับมาเกิดเป็นลูกเขานะไม่ใช่นะฮะ แต่เขาตั้งให้เพื่อที่จะระลึกถึงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคนชื่อแพรวเนี่ยก็คือคนในครอบครัวเขานะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าแพรวนะครับ นี่แหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังฮะ